สบายดีเนาะมื้อน,นี้พบกลินดาเาว้าเล่ามื้อน,นี้ลินดาจะพาทุกคนไปงานแต่งเนาะแต่ว่าจะตอนนี้จะบ่ได้ไปงานแต่งที่เฮือนเจ้าสาวเลยเนาะจะไปงานแต่งอยู่ที่แบบอ่าพัตคารยู่ที่จีเนานะทุกคนเอากระซิย่างไปเพราะว่าบ่วได้ไก่จากนี้เลยเนาะนี่อ๋อเขาเขียนวันนี้ห่ะหลับกุงแทวานิบัวไม่เนเนาะลินดาลินดา กานยอกซื้อมันโบแม่นอ่านว่านีห่าวเลากุงไหโ,มมบโบแม่ว่าบี้เจียวลินดาอยากไปหัวจีนบบแม่นไหนโบแม่แล้วเนาะคลิปนี้อะไปเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้บัวแล้วค่ะย่า,างาไปพัตคารงานดองอยู่ที่ประเทศจีนกันเนาะทุกคนไปอตอนนี้เราก็นี่รถจักรไฟฟ้า ปนละคันคนละคันเป็นบันเนื้เป็นนกบันเล้าเป็นอันกเป็นนกลาวโบไปเห็ดตัวเป็นนั่นน่ะในประเไทยแล้วเนี่ยในย่ะคนลาวคนลาวอ่ะโดยมาเสี่ยงจันมาแล้วคมาเป็นอะไรกันกินข้าวที่พัตตะขานกันนี่ทางหน้านี่เลยเนาะเอ้ยบอกว่า อยู่บ้านนี้เพิ่นเฮดเกรตเนนะทุกคนสามเดอมขายเธอานึงเธอขายเธอใะดนี่บอกได้เลยว่ารวยมากประสันขาเฮดเกษตรนี่แล้วต่อไปนี้จะเป็นงานดอกเลยเนาะนี่ย่างมาแต่งตัวจังเมนบุคือบ้านคือเมืองเขาโนรินดาเลยนี่ นี่ว่าอันนี้ก็จะเป็นกระเซ็นงานดอกม้างาเลยไปงานเข้าไปงานดอกนำกันอ่าทุกคนตอนนี้ก็พอดงานแล้ว จ่ายน้องไม่ได้ไผ่วะเตงตูคือแบบไปครับรางวัลแบบอยู่งานไม่ต่อเลยลนะดินดาเองนะทุกคนถึงจะเตี้ยแต่ใส่สุทยาวไม่้อย่างโบฮูคือขัอดยวคพาก็จ่าทยพูมเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเข้าไปภายในงานกันโอ้ไปเข้าไปภายในงานกันเนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาท่ายหูตำลนางเข้าไปก่อนเพราะว่าว้าวนางตัวใดนี่นางตัวนี้นางตัวนี้นางใส่ นั่งนี่เลยเน,นานะนี่นั่งแบบนี้นั่งดีข้าวเอานั่งเออนั่งเลยนี่ดีดีข่าวเจ็ด แม่เบาแม่มาดูสินม่ผ้ากันดูทุ่ไหอีกถึงเท่เป็นตาแซ็บแท้ตัวนี้นะลาบเลือดตัวแม่ลาบเลือดอันนี้อันนอนอันนี้แม่นั่นเลือดแปงแม่เลือดแปงควั่วว่ะและนี่คืออีหยัง เป็นตาแซ่บแทบนี่มีแต่แนวเป็นตาแซ่ตแบตาแซ่บ กินเนน้อยเดียวเพราะว่าเมื่อนีนเป็นเมาค้างบอกคือว่าอันน,นั้นเมื่อวานนี้กินอย่างกระแซบเมื่อนวานเริ่มเมาค้างแล้วเพราะว่าอยู่นี่นะเขายกมืยกมือยกมือเซน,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 นตาเดียวสิยืนให้เบื้องบรรยากาศยืนเลยบอกยืนก็อายเขาอ่ะฟุดแบบเบอร์วัง นี่นาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศงานดอกยูที่ีนเนาะอยู่เมืองหลาอยู่เมืองหลาอันนี้เขาจะเปนอ่านคนเอียงเกาะเขาเอินว่าคนลือเออส้เผาลือนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนกินอยู่เขาเอินว่าห้องจานบ้านวานี้นะประมาณนี้เนาะนี่ อันนี้ก็เป็นโต๊ะของพ้องเฮาเนาะคนบอกได้เลยว่าบ้สวสวยเอื้อยคนใบไมหลายอันนี้คือสวยอย่างชิคานเต้พุ่มดำชสวยซวยเมา ินแล้วหวานกินแล้วหวานอุก,กองตารางเหือนของไอเสียงมอนเพราะว่าวม่ไหวถ้าจะไปเข้าอยู่ไกลๆเนาะทุกคนเขาก็เลยแบบมาเข้าอยู่ไกลๆนี่ออยู่ไกลๆงานนี่แหละแล้วก็ใจดีแท้ใจดีจดบ่านเนาะอันนี้ก็ไปเปลี่ยนสูดมาแล้วเออโมมนใส่สูทนั้นนั่งก็แยกลูกแยกลุกป่านว่าสิเบครับรางวัล <laughs> ก็เลยมาเปลี่ยนสูมวมเทมวนมาทุกคนยุคน,นี้เขาจะ พากินเบียร์เนาะตอนนี้เริ่มแล็บแล้วเนาะเพราะว่ามามา่อนเมื่อกี้นี่สิบจอกแล้วก็เลยถ้า youtube ก็เริ่มแร็บแล้วเนาะอันเวลาเขาสิยกจอกเนาะเขาสีวาวะเยเซยเซยเเซยมดบอกไปเลยว่าสิบจอกเมื่อกี้นี่เนะาะทอเยเซยนะสิบจอกเดี๋ยวลินดาจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าประสบการณ์เป็นจังไดตัวตอนนี้เนาะ ถ้าเข้าห้องน้ำอยู่เออเดี๋ยวมือไหนบ่วมาแล้วสิมาเล่าประสบการณ์ว่าเออการมาจีนรอบนี้เป็นทังใดเป็แบเบละเอยะเลยให้ทุกคนได้ฟังตัวนี้ไปข้าห้องน้ำก่อนบ๊ายบาย มอมแล้วไม่ต้องแต่งคอฮึ่ม ว่าเปยาว่าซารมึงดนดแล้วกูสิเป็นยังไงคน,นอือ่นโอ้เริ่มเมาแล้วเดินพี่นอนะ้องยุลายัางไม่เคยมาอพารนี้ว่าแทา้อ้อเี่เรามาอีกเลยเดีย ที่นึ่งวัาซันทว่าไผ่ร้องเพลงใดดารินดาลงใดเนาะเออไอ่บัวถ้าออกเพลงสายเดีย